สวัสดีพี่น้อง <laughs> เอามาคุยกันเล่นพี่น้องเนาะ มาคุยกันเล่น คุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันพี่น้อง เฮาจะได้ยินเสมอๆ แม่นบ่พี่น้อง ที่ผู้เฒ่าเพิ่นบอกเพิ่นสอนแต่ก่อนพี่น้อง เพิ่นเปรียบเปรยพี่น้องนะ เพิ่นเปรียบแบบว่า ผู้ชายนี่คือช้างเท้าหน้า หรือว่าผู้หญิงคือช้างเท้าหลัง หรือว่าผัวคือช้างเท้าหน้า ภรรยาคือช้างเท้าหลัง แม่นบ่พี่น้อง นั่นคือคำเพิ่นเว้า ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเว้าพี่น้องนะ แต่ว่ายุคสมัยทุกมื้อนี่มันเปลี่ยนแปลงพี่น้องนะ ยุคสมัยทุกมื้อมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะ พอมาตกยุคหนึ่ง ตกยุคหนึ่งเขาสิบอก ผู้หญิงนี่บ่แม่นช้างเท้าหลังแล้ว ผู้ชายก็บ่แม่นช้างเท้าหน้าแล้ว <laughs> ผู้หญิงกับผู้ชายก็เป็นช้างเท้าหน้าก็เป็นนำกัน เป็นช้างหลัง ทางเท้าหลังก็เป็นนำกันแม่นบ่ นั่นยุคอีกยุคหนึ่งอีกเด้ นะ เพราะว่าช้างมีสี่ขา <laughs> ขาหน้าก็เป็นนำกัน ขาหลังก็เป็นนำกัน นั่นคืออีกยุคที่ผ่านมาบ่ทันได้เร็ว บ่ทันได้โดนพี่น้องนะ แต่ยุคสมัยทุกมื้อนี้พี่น้อง มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว <laughs> มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว คือผู้ชายน่ะก็เปรียบเสมือนช้างเท้าหน้าคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยบ่แม่นช้างเท้าหลังพี่น้องนะ แล้วก็บ่แม่นช้างเท้าหน้าเท้าหลังเด้อ ปัจจุบันนี่ผู้หญิงเปรียบเสมือนควาญช้างพี่น้อง <laughs> ควาญช้างพี่น้องนะ ควาญช้าง พัฒนาจากช้างเท้าหลังขึ้นมาเป็นควาญช้างแล้วพี่น้อง <laughs> นั่งอยู่เทิงคอช้างแล้วนะ สามารถที่สั่งซ้ายสั่งขวาได้ล่ะพี่น้อง <laughs> สั่งซ้ายเจ้าต้องไปซ้าย สั่งขวาเจ้าต้องไปขวา บ่ยอมเป็นช้างเท้าหลังเท้าหยังแล้ว <laughs> นะ สั่งบ่ได้บ่ได้พี่น้องนะ ตะขออยู่ในมือควาญช้างอยู่แล้ว แม่นบ่ครับ เขาสับหัวเอาเลย <laughs> ถึงเฮาเห็นแล้วพี่น้องนะ อีหลีนะ ในโลกปัจจุบันนี่นะพี่น้องนะ บางคนก็สิว่าย้านเมีย <laughs> มันบ่แม่นพี่น้องนะ เขาเป็นช้างเท้าหน้า แต่ว่าเขาน่ะเป็นควาญช้าง เขาเป็นควาญช้าง เขาบ่ได้เปรียบเฮา เขาอยู่เทิงคอเฮา <laughs> ตะขอก็อยู่ในมือเขา ก็เจ้าลองมาฟังเบิ่งดู แม่นบ่ <laughs> ตะขอเขาจะนำหัวเจ้าอะ <laughs> นั่นล่ะพี่น้อง นั่นคือโลก ยุคโลกมันเปลี่ยนแปลง เฮาก็ต้องเปลี่ยนแปลงตามพี่น้อง แม่นบ่ครับ เพราะว่ายุคสมัยทุกมื้อนี้คนเสมอภาพแล้วครับ คำว่าเสมอภาพนี่มันก็ต้องมีคนเกินกันอยู่แล้วพี่น้อง ผู้ใดเก่งก็ต้องเกินนะ ผู้ใดบ่เก่งก็ต้องอยู่จุดเก่านั่นล่ะพี่น้อง มันเป็นโลกของความแข่งขัน โลกการแข่งขันนะ โลกการแข่งขัน มันเลยบ่มีการแบ่งแยกว่าผู้นั้นต่ำ ผู้นี้สูง ผู้นี้ เป็นหน้าเป็นหลังนะ ถ้าผู้ใดเก่งสามารถขึ้นไปนั่งเทิงสูงได้เลย <laughs> แม่นบ่ครับ นะ เห็นบ่ ตัวอย่างก็มีหลายๆ แม่นบ่ เป็นผู้นำก็ยังมี เห็นบ่ นั่นล่ะพี่น้อง โลกมันเปลี่ยนแปลงนะว่า <laughs> เจ้าสิไปอยู่เดิมๆ บ่ได้นะ อยู่เดิมๆ อยู่นุ่มๆ นิ่มๆ อยู่บ่ได้พี่น้องนะ โอกาสที่สิบ่ทันหมู่เขาน่ะมีหลาย คือ คันสิเว้าง่ายๆ ก็คือ โลกแห่งความอยากอายเนี่ยมันบ่มีแล้วพี่น้อง ในโลกยุคนี้เด้เนี่ย นะ บ่มีความว่าอยากอายพี่น้อง นะ แต่ว่าขออย่างเดียวคือว่าเฮาบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น เฮาบ่ได้ไปเบียดเบียนผู้อื่น นะ เฮาอย่าไปอยากอายเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะ แล้วเฮาก็อย่าไปแคร์ผู้อื่นอีกนะ แม่นบ่ล่ะ เพราะว่าคนหวังดีกับเฮาน่ะมันมีบ่หลายดอกพี่น้อง มีบ่หลายนะ <laughs> บางเที่ยบางเขาหวังดีแล้ว ตอนบ่เฮ็ดตามเขา เขาก็บ่ซอยเหลือก็มีนะ มาเอา มันมีตัวอย่างพี่น้องนะ สิบอกสู่ฟัง เนี่ย มันมีขี้เมาคนหนึ่ง แล้วก็เป็นหมู่ คนเป็นหมู่นั่นเขาบ่เมา เขาบ่กินนะ ฮักกัน สองคนนี่ฮักกัน ไอ้คนที่มักเมานั่น หมู่เขาก็พยายามเตือนบอกอยู่ตลอดพี่น้อง เขาสิบอกอยู่เท่า เห็นหน้ายามใดเขาก็บอก เฮ้ย เฮ้ยหมอ <laughs> โตก็อย่ากินหลายเนาะ มันสิเป็นโรคตับแข็งตายเด้ มึงสิตุยก่อนเวลาอันสมควรเด้ ทั้งๆ ที่หมู่เขาเป็นห่วง แต่ว่าคนที่เพิ่นกินอยู่นั่นเพิ่นบ่ฟังเขาเด้พี่น้อง <laughs> แต่กี้ผมก็คือกันบ่ฟัง นะ นะ สิมาห่วงอิหยังกับชีวิตกู แม่นบ่ล่ะ คือเจ้าของยังมีแฮงยังเว้าได้อยู่ เขาก็พยายาม มันคือเขาหวังดีแล้วพี่น้อง เขาพยายามซอยเฮาแล้วนะ แต่เขามาซอยแบบนั้นมันบ่ได้ นี่คือเขาซอยแล้วพี่น้อง นี่คือเขาซอยทางอ้อม บ่แม่นซอยทางตรง แต่เขาซอยเฮาแล้วล่ะ เขาบอก เขาหวังดีกับเฮา แม่นบ่ล่ะ หยุดซะ เลิกซะ อย่าไปกินหลายๆ เหล้าขาวน่ะ มันสิไปตุยก่อน มันสิตับแข็ง แม่นบ่ล่ะ แต่ก็บ่ยอมเชื่อเขา <laughs> จนอยู่มามื้อหนึ่ง อยู่มามื้อหนึ่ง เกิดตับแข็งพี่น้อง <laughs> ไอ้คนที่กินไอ้เหล้าขาวนั่น ตับแข็ง แล่นหาคน แล่นหารถไสก็บ่มี ไปโรงพยาบาล ก็มีรถไอ้คนที่เป็นหมู่กันนี่ล่ะพี่น้อง คนชาวบ้านก็มาเอิ้น ไปพาไปโรงพยาบาลจักบาดแหน่ โอ้ย นั่นน่ะมันเจ็บท้อง พาไปหาหมอแหน่ <laughs> หมู่เขาปฏิเสธพี่น้องนะ ได้รับความปฏิเสธนะ เพราะหยังพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเขาให้ความหวังดีมาตลอด นะ เขาให้ความหวังดีกับคนที่เป็นหมู่กันไอ้ที่เจ็บท้องนั่นล่ะ เขาให้ความหวังดีมาตลอด แต่ว่าบ่ยอมรับเอาพี่น้อง บัดนี้ <laughs> ความรู้สึกชาวบ้านบัดนี้พี่น้อง ความรู้สึกชาวบ้านที่บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่ บ่ฮู้ต้นปลายสาเหตุ บ่ฮู้เรื่องหลังๆ มาละ ก็หาว่าไอ้คนที่มีรถนี่ใจดำเด้บัดนี้ แม่นบ่ล่ะ เพราะว่าเขาบ่ไปเบิ่งต้นเหตุ เขามาเบิ่งแค่ปลายเหตุ โอ้ย อย่ามามึงใจดำคักเนาะ มีรถมีลาเป็นหมู่เป็นพวกกันก็ด้อ มึงก็ยังบ่ซ่อยเหลือมันเนาะ แม่นบ่ล่ะ นั่นคือคำบอกของชาวบ้านพี่น้อง <laughs> แต่ไอ้หมู่คนนี้เนี่ยเคยซ่อยเหลือหลายอย่างเลย เคยซ่อยมาเรื่อยๆ นะ นั่นคือคำเขาซ่อยเหลือนะพี่น้อง คือคำเขาบอกนะ ให้เซาซะ หยุดซะหมอ นะ แม่นบ่ล่ะ หยุดซะหมอ เซากินนะ ยังบ่เชื่อเขา ยังมาเถียงเขาอีกนะ แล้วเขาจะไปซ่อยเหลืออีหยังอีกล่ะพี่น้องบัดนี้ <laughs> แม่นบ่คั่น เอาแล้ว เอาแล้ว แล้วเจ้าสิตุยแล้ว แม่นบ่คั่นเนี่ย เพราะว่าข้อยให้ความซ่อยเหลือเจ้าแล้ว ข้อยหวังดีกับเจ้ามาหลายแล้ว แม่นบ่คั่น ข้อยพยายามยื่นความหวังดีให้เจ้าแล้ว แต่ว่าเจ้าบ่รับเอา แต่ว่าชาวบ้านน่ะบ่เข้าใจพี่น้อง เพิ่นก็สิมองแต่แค่ปลายเหตุ เพิ่นสิมองแต่แค่ปลายเหตุนั่นน่ะ ต้นเหตุเพิ่นบ่ฮู้นะ นั่นล่ะพี่น้อง <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเฮาอย่าไปใส่ใจเด้อพี่น้อง อย่าไปใส่ใจกับคนที่มาเว้ามาดูถูกมาบั่นทอนจิตใจเฮา เฮ็ดให้จิตใจเฮาอ่อนไหว เฮ็ดให้จิตใจเฮาบ่สู้นั่นน่ะ เฮาอย่าไปใส่ใจคำหมู่นั้นนะ คันเฮาสิไปใส่ใจกับคำเว้าของชาวบ้านพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้กินหยัง <laughs> เอ้า บ่ได้กินหยังอีหลีพี่น้อง อีหลีตั๊ว ถ้าสมมุติว่า เอ้า มื้อนี้สิอ่อมไก่ใส่ <laughs> หยังล่ะ ใส่ยอดผักลุ่มบ่ โอ้ย คนนั้นก็สิว่ามันสิไปแซ่บจั่งใดยอดผักอีลุ่ม เอ้า ก็เปลี่ยนกันซั่น ใส่บักเขือ โอ้ย มันสิไปแซ่บจั่งใด มันกินแล้วมันคันแข้วคันคอคือหยังนี่ จะไปใส่ เอ้า คันสิใส่ เอ้า ก็ใส่หน่อไม้ส้ม ใส่หน่อ โอ้ย จะไปกินจั่งใด มันออกฮ้อนคอคือสิตาย เห็นบ่ บ่ได้กินหยัง <laughs> บ่ได้กินหยังนะ คันไปเชื่อคำชาวบ้าน บ่ได้กินหยังพี่น้อง บ่ได้กินหยังนะ ชีวิตมันเป็นของเฮาพี่น้อง ชีวิตมันเป็นของเฮานะ ให้เฮามั่นใจในตัวของเฮา ว่าเฮาย่างไปแล้วมันถูกต้อง ย่างเลยพี่น้องนะ ขออย่างเดียวอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะ เฮาอย่าไปเบียดเบียนคนอื่นนะ แม่นบ่มีผู้บอก เฮาก็ฮู้จักในตัวของเฮานี่แหละพี่น้องนะ ถ้าเฮาไปรังแกคนอื่น เฮาไปเบียดเบียนคนอื่นก็ได้นะ เอา <laughs> จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนพี่น้องเนาะ สู้ๆ ต่อไปพี่น้อง ชีวิตบ่สิ้นมันก็ต้องดิ้น ต้องสู้ แม่นบ่ สิไปนอนอยู่จั่งใด <laughs> แม่นบ่กันพี่น้อง เอา พ้อกันใหม่พี่น้องนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ให้สู้ๆ นะ สู้ต่อไปพี่น้อง <laughs>